ที่นั่งในรถข้างๆคุณพิธาเนี่ยไม่ว่างแล้วนะคะ คนแอบเห็นค่ะว่ามีคนจองไว้แล้ว อยากรู้ไหมคะว่าใคร วันก่อนนะคะที่มีการสัมภาษณ์จากในรถนะคะ คุณพิธาเนี่ยตอบสัมภาษณ์นักข่าวนะคะ ก็มีคนค่ะตาดีแอบจ้องเข้าไปเห็นค่ะ ข้างๆคุณพิธานะคะ มีคาร์ซีทของน้องพิพิมค่ะ ลูกสาวคุณพิธานั่นเองค่ะ จากการบังคับใช้กฎหมายคาร์ซีทของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่บังคับให้เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีทุกคนที่ความสูงไม่ถึง 135 เซนติเมตรนะคะ จะต้องนั่งคาร์ซีทหรือว่าเก้าอี้นิรภัยในรถทุกครั้งที่เดินทางค่ะ Daddy พิธานี่ติดน้องพิพิมไปกับเขาทุกที่เลย คาร์ซีทของน้องพิพิมนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดามากๆค่ะ เพราะว่าเป็นแบรนด์เลโนลักซ์ค่ะ มาจากฝรั่งเศสชื่อรุ่นว่าเลโนฟิกซ์ค่ะสำหรับราคานี้คือ 19,900 กันเลยทีเดียวค่ะ เบาะนุ่มนั่งสบายเหมือนโซฟาอุ้ยมีความนุ่มแบบเรียกว่าเป็น softness cushion เห็นเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมเฉพาะแบรนด์นี้กันเลยนะ เดินทางไกลๆก็เย็นสบายมากๆ เพราะว่าเขาใช้ผ้าที่เรียกว่า Cool Soft ค่ะ นั่งนานๆก็ไม่ร้อนด้วยนะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ใช้คาร์ซีทแบรนด์อะไรกัน มาแชร์กันได้นะคะ